ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวจันคือเก่าเนาะพี่น้องโดยกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะโดยก็เอ่อมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้บ่าวจันอยู่ที่หมู่บ้านหนองโกมเนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตของเฮานี่แหละเนาะก็มีมีเอ่อคนแนะนำบ่าวจันมาคือเก่าเนาะพี่น้องว่ามีครอบครัวหนึ่งเพิ่นเอ่อมีความทุกข์ยากขาดเขินว่าซั่นเนาะก็ อยากให้บ่าวจันนี่มาอ่ามาดินมาส้มเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะพี่น้องโดยก็มาถามมาไทยเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะก็โอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็เฮาได้มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวสิเข้าทักถามเพิ่นนำกันเลยว่าพี่น้องเนาะโดยบ่าวจันก็ยังบ่ฮู้เอ่อที่ไปที่มาของครอบครัวเพิ่นเนาะว่าอยู่กันจังไดเนาะพี่น้องเนาะโดยจ้าสบายดีเอื้อยสบายดี
สบายดี
อ่าไผเฮ็ดหยังอยู่เด้
นึ่งข้าวอยู่
อ่ากำลังสินึ่งข้าวพี่น้องโอ้อ่านึ่งข้าวนึ่งข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยนางน้อยเพิ่นก็ <laughs> โดยเพิ่นกำลังนึ่งข้าวพี่น้องเจ้ากำลังนึ่งข้าวเนาะควันกุกกุกกัวพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอ่าแต่อยากพี่น้องอันเฮือนซานเพิ่นก็อ๋อพาลมฝนตกมันก็สิฮุบสิหัวบ่เลยเนาะนี่เนาะเจ้าสบายดีอีกรอบเอ้ยโดยสบายดีขอโทษเด้อเอ้ยเอ้ยชื่อหยังเนาะ
ชื่อจอย
ชื่อจอยเนาะ
โดย
โดยอายุจักปีแล้ว
เซาเจ็ด
อ๋อสิบเจ็ดปีเดี๋ยวสิเอิ้นอันสาวแล้วกันเนาะ โดยประมาณเดียวกันกับอันว่าจันทร์พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดยลูกกลัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยกำลังนึ่งข้าวว่าซั่นโดยครับช่วงนี้ก็กำลังสิค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะเพิ่นกำลังนึ่งข้าวเนาะพี่น้องโดยก็ขอโทษแล้วเอื้อยอันว่าเอื้อยอยู่กันจักคนเด้อยู่เฮือนนี่
สี่คน
อยู่กันสี่คนเนาะโดยโดยโดยนางน้อยเพิ่นเด้ซะน้องน้อยเพิ่นชื่อหยัง
ชื่อดิน
น้องลินนางดินเนาะ
โดย
โดยอันจักได้จักขวบแล้ว
สอง
ได้สองขวบแล้วพี่น้องอ่าใกล้สิเป็นสาวแล้วพี่น้องเลยอ่าเพิ่นกำลังกินข้าวบ่นี่นะ
เอ้า
โดย <laughs> เออพี่น้องกำลังกินข้าวเนาะน้องน้อยเพิ่นอยากข้าวว่าซั่นเนาะกินข้าวเย็นนี่เนาะ
กินไหม โดย
<laughs> กินข้าวกับหยังนี่
ปลากระป๋อง
เออกินข้าวกับปลากระป๋องโดยอ่านี่เดี๋ยวน้องน้อยเดี๋ยวบ่าวจันเอาขนมมาให้อ่าขนมเด้อเพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้องนางน้อยเพิ่นอยากข้าวว่าซั่นเนาะข้าวก็ <laughs> เพิ่นกำลังนึ่งยังบ่สุกเนาะพี่น้องเอออันขอโทษเด้ออันว่าผัวเพิ่นไปอันไปหยังเด้ซะตอนนี้
ไปขนข้าวนำ
อืม
ป้า
โอ้ถือว่าไปไปซอยป้าเนาะ
โดย
โดยโดยอันอันขอโทษเด้ออันว่าผู้เป็นผัวนี่อายุจักปีแล้ว ฮู้อยู่บ่ฮู้อายุเพิ่นอยู่บ่ บ่ฮู้เนาะ
โดยบ่ฮู้เลย
โดยก็ เพิ่นใหญ่กว่าเอื้อยกว่าสาวบ่
โดย
อ๋อก็คือสิมีอายุกว่าผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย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 เออถือว่าอันอ้ายอ้ายเพิ่นไปไสซะน้องน้อยไปหาดินแล้วเนาะ
ไปลิ้นที่นี่แหละโดย
โดยโดยโดย <laughs> แต่ว่าอ้ายเพิ่นชื่อหยังเนาะน้องน้อยนี่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กอืมตัวชื่อตัวเล็กเนาะพี่น้องเนาะโดยได้จักขวบแล้วผู้เป็นอ้าย
เจ็ดขวบ
ได้เจ็ดขวบเนาะ
โดย
อืมถือว่าอันอยู่เฮือนนี่น่ะเป็นอันเฮือนของสาวเองบ่นี่นะ
โดยแต่แต่ดินหั้นบ่แม่นอาศัยเพิ่นอยู่
อ๋อถือว่าเฮือนนี่เป็นของตัวเองแต่ว่าอาศัยดินเพิ่นอยู่อยู่เนาะ
โดย
โดยโดยอันอันดินดอนเพิ่นอยู่นี่อันใช้ดินไผเนาะ
ดิน
ดินป้าดินลุงบ่
โดยดินป้าดินอยู่
อ๋อ โดยโดยอันอันนี้อันเฮือนสาวหรือว่าอันนี้สาวอยู่เป็นบ้านบ้านกกบ้านเข้าของสาวได้บ่นี่นะ
บ้านกกบ้านเข้าเครือเขากาด
อ๋ออยู่อันบ้านสาวนี่อยู่บ้านเครือเขากาดพุ่นเนาะ
โดย
โดยโดยโดยถือว่ามาอยู่นำผัวบ่หรือว่าแนวใด
โดยมาอยู่นำผัว
ผัวอยู่บ้านนี้เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยโดยโดยอันถือว่าสร้างครอบครัวมานี่ได้จักปีแล้ว
เข้าสิบแล้วแหละ
อ๋อประมาณสิบปีได้เนาะ
โดย
โดยโดยโดยก็อันไร่นาตะกร้าอันสาวนี่มีบ่
บ่มี
แม่นบ่มีเลยเนาะ
โดย
ถือว่าอยู่อันน่ะมาเฮ็ดนำป้านำลุงนี่เนาะ
รับจ้างแหละ
เนี่ยเออถือว่าแต่ละมื้อนี่ก็ไปหารับจ้างเนาะแต่ละมื้อแต่วันเนาะ
โดย
โดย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 อ่ากินนังนัง <laughs> เพิ่นหิวข้าวพี่น้องกินกับอันนั้นเนาะกินกับปลากระป๋องว่าซั่นโดยโดยอันนี้ได้บ่จันก็บ่ได้ซื้อขนมมามื้อนี้ก็มาสองซบพี่น้อง <laughs> สองมาสองห่อมาให้เพิ่นเนาะโดยอ่าอยู่เฮือนนี่มีพื้นมีไผอยู่บ่กลางค่ำกลางคืน
บ่บ่มี
อ่าอยู่แบบมืดๆนี่แหละ
มีหลอกอันนั้นเด้
เออแบบโซลาร์เซลล์บ่
โดย
อืมโดยโดยโดยเป็นไผอันนั้นเนาะพี่น้อง
ไผสากเอา
ไผสากเอาถือว่าเป็นไผโคมแหละเนาะ
โดย
อืมโดยพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่ามาปลูกเฮือนอยู่นี่ก็จักปีแล้วตั้งแต่เอาผัวเพิ่นบ่ปลูกอยู่นี่นะเฮือน
อืม
โดยโดยโดย <laughs> นางน้อยนางน้อยกำลังเป็นฮักแต่แพงพี่น้องเอ้ยโดยเออถือว่าพ่อเพิ่นนี่ไปซอยป้ามื้อนี้เนาะไปเกี่ยวข้าวซอยป้าโดยแต่ละมื้อก็คือผู้เป็นผัวนี่เนาะไปหาอันคบหากินเนาะ
โดย โดยบางทีก็เอาลูกบางทีก็เมียไป
เออเดี๋ยวเปลี่ยนถือว่าผลัดเปลี่ยนกันไปอยู่เนาะ
โดย
โดยอันว่าเอ้ยไปหาหยังแต่ละมื้ออาชีพเฮ็ดนี่
หาขุดจิหล่อหาหน่อไม้อันนั้น
โดยโดยอันเว้าแฮงๆเด้อบ่จันบ่มีไมค์ <laughs> โดยก็ถือว่าอาชีพแต่ละมื้อหาขุดจิรอหาหน่อไม้เนาะมาขายเนาะ
โดย โดย โดย
อืมข้าวน้ำนี่คือว่าซื้อกินบ่แต่ละมื้อนี่นะ
ซื้อกินมื้อละ สองโล สามโล
โอ้แล้วว่าโลเท่าใดเนาะข้าวนี่
โลเจ็ดพัน
โอ้ถือว่าแพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะโลเจ็ดพันพี่น้องเอ้ยเออถือว่ากุ้มกินอยู่บ่หาแต่ละมื้อพอ
ก็กุ้มอยู่
พออยู่พอกินได้เนาะพออัน
โดย
เออแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยถือว่าข้าวน้ำเพิ่นก็ซื้อเอาแต่ละมื้อเนาะมื้อละสองโลว่าซั่นโดยนี่แหละมื้อนี้ก็จ้ำ <laughs> ปลากระป๋องป้อนลูกเพิ่นเนาะโดยอันถือว่าพ่อเพิ่นไปแต่เช้าเพิ่นว่าไปอั่นเกี่ยวข้าวนี่
โดย ไปแต่เช้าพู้น
อืมโดยโดยโดย
อื้อ
อ้ายกิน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 นะ <laughs> อย่าดื้อเด้อฮู้แล้วแม่แม่เลี้ยงง่ายเด้อให้แม่เลี้ยงบ่นั่นเด้ออย่าดื้อเด้อ <laughs> โดยโดยโดยเออโตถือว่ากกบ้านกกบ้านเข้าของสาวนี่อยู่บ้านเครือเขากาดพุ่นเนาะ
โดย
ถือว่าไปฮักไปมักกันแหละมาอยู่นำผัวบัดสิเนาะ
โดย
ก็ประมาณสิบอันสิบกว่าปีแล้วบ่อันน่ะอยู่ข้างครอบครัวน่ะ
โดย
ประมาณสิบกว่าปีได้แล้วเนาะอืมโดยโดยโดยเออนี่แต่เฮือนซานเพิ่นกับพี่น้องกำลังนึ่งข้าวควันกุ๊กกัวอยู่เมื่อกี้นี่เนาะ <laughs> ว่าจันมากะนี่ได้โหดข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ยจันมากะหาเพิ่นนี่กำลังนึ่งข้าวพอดีเนาะพี่น้องโดยก็มีคนแนะนำว่าจันมานั่นแหละเนาะว่ามีครอบครัวของอันเอื้อยนี่สาวนี่อ่าทุกข์ยากขาดเขินว่าซั่นเนาะว่าจันก็เลยแวะมาเบิ่งเออมาก็เห็นควันพื้นควันไฟคกลุกกัวอยู่
เออแม่เจ็บนะ
<laughs> โดยเออแต่ว่าให้หน้าตะกร้าสาวนี่มันบ่มีเลยเนาะมาขอที่อยู่นี่ก็เพิ่นเพิ่นแบ่งให้อันปลูกเรือนเป็นที่ของเพิ่นเนาะปีของลุงเนาะ
โดย โดย
ของป้าของลุงโดยอันขอโทษเด้ออันว่าครอบครัวของสาวนี่อันทางทางสาวนี่มีกันจักคน อันญาติพี่น้องของสาวนี่นะ
มี มีหกคน
มีหกคน
โดย
ถือว่าอยู่บ้านเครือเขากาดพุ่นเนาะ
โดย อยู่ไทยนำ
อัน อ๋อถือว่าไปไทยก็มี
โดย
โดยถือว่าฐานะครอบครัวเนาะแม่อยู่บ้านเครือเขากาดพุ่นพออยู่พอกินอยู่บ่มีอยู่บ่
มี พออยู่พอกิน
อ๋อแต่ว่าคือบ่คือมาอยู่นำเพิ่นซะ <laughs> แต่ว่าลูกผัวบ่เมื่อใหญ่เนาะ
โดย
โดยเออถือว่ามาสร้างครอบครัวด้วยตัวเองพี่น้องถือว่าก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็ครอบเรือนชานเพิ่นก็เดี๋ยวขอเบิ่งอันเรือนทางชานนี่เด้ออ่านี่ได้เรือนเพิ่นก็พี่น้องอ๋อถือว่าบ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยโดยก็มีแต่อันนี้เนาะผ้าสาดหมอนมุ้งเพิ่นก็เอาแพรปูเนาะพี่น้องเอาอืมพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้ออันขอถ่ายเบิ่งแหน่เด้อ
โดย
เอ่อถือว่าเป็นสังกะอันหลังนี่เป็นสังกะสีอยู่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าเงินอันว่าสาวหาเองนี่บ่
เงินแม่
แม่ส่งมาให้
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยเออแต่ถือว่าสาดหมอนมุ้งเพิ่นก็บ่มีเนาะถือว่าปูแพพี่น้องปูแพอ่าอยู่กันสี่คนเนาะนี่เนาะอืมโดยโดยโดย อืม เวลาฝนตกฝนดินมันบ่พาเข้าบ่สาวเฮือนสาวนี่
พระอยู่เลย
<laughs> โดยถือว่ามันบ่มีผ้าเนาะ
โดย
ถือว่าเป็นเพิ่นเป็นผ้าอันผ้าเพิ่นก็เอากระเป๋าขาดหรือว่าแพรขาดเนาะพี่น้องอือพี่น้องเอ้ยโทษเด้อเออสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยนี่เป็ดกระเป๋าเนาะอันนี้เอากระเป๋าแล้วก็เป็นเป๋ากระเป๋าเป็นแพรขาดขังเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยโดยแต่ฝนตกฝนดินมาก็ช่องสิพะสิหัวแหละเนาะอืม
อ๋อ
โดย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 
ขึ้นเอาเลย
นี่ก็ของเพิ่นสวิงเพิ่นพี่น้องเออ
เอามา
มากินนะมากินถือว่าผู้เป็นอ้ายเพิ่นไปดิ้นเนาะอืมได้จักขวบแล้วผู้เป็นอ้ายอันสาวเว้าเมื่อกี้นี่
เจ็ดขวบ
ได้เจ็ดขวบแล้วโอ้โดยโดยโดยนี่แหละผาเฮือนผาซานเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้องนี่เด้
นี่อ้ายมาเลย
โดย หม้อแหกแต่กระโปะเพิ่นก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะโดยก็อันถือว่าอันน้ำในได้สาวๆอันสาวเอามาได้ไส
เอามาจากเรือนแม่ แม่ของผัว
โอ้อะอันนี้ว่าผู้อันเป็นอ้ายเพิ่น
โดย
โดยอันนี้อันชื่อจั่งใดเนาะ
น้องตัวเล็ก
ชื่อตัวเล็กจักปีได้จักขวบแล้วครับว่าได้บ่
เจ็ดขวบเลย
<laughs> จักขวบแล้วเจ้าเเข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่
ยัง
อืมยังบ่ทันเข้าเพิ่นเนาะ
เข้าแล้วเพิ่นเพิ่นได้เปิดเด้
อ๋อแบบว่าเพิ่นปิดอยู่เนาะช่วงนี้เนาะปิดโควิดเนาะถือว่าเข้าปใดแล้วนี่
เลย ปหนึ่งปีสิมากับปสองแล้ว
โอ้เข้าปหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าอยู่กันสี่คนเนาะเพราะลูกกับผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งพี่น้องกำลังเป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ยโดยเออ <laughs> โดยโดยอ่ะเอาเนาะนี่จะปั่นกินเด้อขนมเด้อ
โดย
อืม <laughs> อยู่กันสี่คนแม่ลูกพี่น้องอืมถือว่าน้ำนี่ไปเอาน้ำเฮือนของอันอ่าพ่อปู่เนาะ
โดย
ถือว่าขออันเป่งเอาน้ำเพิ่นบ่
โดย
ถือว่าเพิ่นมีมีน้ำไหลน้ำนั้นนั่นอยู่เนาะ
น้ำสร้าง
อืมโดยโดยถือว่าน้ำกินได้ซะสาว
น้ำกินนั่นเพิ่นซื้อให้กิน
เออถือว่าเพิ่นเพิ่นก็ทางพ่อปู่เพิ่นซื้อให้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยเออถือว่าค่ำมื้อใดเพิ่นพ่อนางน้อยเพิ่นสิมานี่เนาะ
โดย
แต่แต่ละมื้อก็คือค่ำแต่ละมื้อพุ่นแหละเนาะค่ำมืดพุ่นแหละสิเห็นหน้ากันเนาะพี่น้อง
อย่าญาติกันเด้
โดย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 ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอืมอ้าวกินกินกินแกะกินขนมแกะกินเด้อแกะให้เพิ่นแหน่สาว
โดย น้ำ โดย
แกะให้น้องน้อยเพิ่นแหน่ <laughs>
น้ำมันบีบบ่ได้
เอออืม เออกินกินอันกินอ่าน้องลาเพิ่นน้องนางน้องนางน้องน้องนางตะหมอบอยู่เจียเด้อน้องนางน้องนอกเพิ่น
มานั่งพี่
มาอยู่น้ำผัวนี่ครอบครัวของผัวนี่มีกันจักคนอันอ้ายเอ้ยน้องเพิ่นนี่
อ้ายน้อง
โดยทางผัวเพิ่นนี่
มี มีห้าคน
อืมถือว่าฐานะครอบครัวทางผัวเพิ่นก็พออยู่พอกินอยู่บ่
โดย
ทางแม่เพิ่นน่ะพออยู่พอกินอยู่เนาะแต่ว่าแต่ว่าเฮือนชานของสาวเพิ่นนี่ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าอันเอาเอาอันแต่งอยู่อันสร้างครอบครัวนำกันแล้วก็ออกเฮือนมาอยู่นี่เนาะโดยก็อันเฮือนเฮือนนี่นั่นเป็นเฮือนของสาวอันที่อันสร้างเองบ่
โดย ค่ะสร้างเอง
เป็นสร้างกับอันลูกกับผัวนี่เนาะ
โดย
<laughs> โดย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 เออพี่น้องเอ้ยถือว่าให้หน้าตะกร้าสาวนี่แม่นบ่มีเนาะถือว่าเฮ็ดนำเฮ็ดนำอันว่าทางพ่อเฒ่าเนาะนี่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยอันห้องน้ำห้องในได้สาวๆมีอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเนาะอันแต่แต่ว่าไปปลดทุกข์ได้สะไปอยู่ไสเนาะ
เรือนย่า
ถือว่าไปเข้านำขอเข้านำเพิ่นเนาะ
โดย
เออถือว่าสาวก็ยังบ่มีอันห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ยถือว่าเวลาปลดทุกข์หรือว่าเบาหยังใดก็ต้องไปขอทางเฮือนย่าพุ่นเนาะ
โดย
เอ้อเฮือนย่าอยู่อยู่ไสอยู่ไกลบ่
บ่ได้ไกล คนละภาค
เอออยู่พุ่นเนาะ
คนละ โดย
อืมอยู่ไกลเติบพี่น้องเอ้ยโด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 ยเออกันสี่คนเนาะและเฮือนซานเพิ่นอันนี้ก็คือว่าพื้นไผในบ่มีเนาะ
โดย
ถือว่าใต้โคมเอาพี่น้องแต่แต่ละมื้อเนาะอยู่กันแบบมืดๆไปซี่แหละนอนกันสี่คนพี่น้องเฮือนก็กระต๊อบน้อยเนาะเอิ้นว่ากระต๊อบซะ <laughs> โดยโดยกำลังนึ่งข้าวเนาะพี่น้องโดยนี่เด้นึ่งข้าวทาผัวเนาะนางน้อยเพิ่นอืมโดยโดยโอเคเนาะเดี๋ยวบ่าวจันสิเอาเงินให้เด้อก็นี่เนาะอ่าไว้ให้อันว่าซื้อข้าวต้มขนมให้นางน้อยเพิ่นกินเด้อ
โดย
<laughs> โดยอันนี้ก็เป็นเงินของอันผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอันฮ่องกงเนาะชื่อเพิ่นแม่ทวีจิตโดยก็อยากให้เอื้อยนี่ขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่โดย
ขอบมุกขอบใจเด้อ
โดยก็อันขอขอบคุญขอบคุณโอ้ยใส่อวยพรให้เพิ่นแน่
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อ
โดยก็สาธุเนาะ <laughs> สาวเพิ่นก็เว้าบ่บ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีคนมาช่วยเหลือเพิ่นแบบนี้จักเทื่อเพิ่นว่าซั่นเนาะ
โดย
โดย <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะก็โอเคแล้วสาวเนาะเดี๋ยวบ่าวจันต้องขอตัวลาก่อนบัดนี้เนาะจังใดก็เลี้ยงลูกก็ให้เลี้ยงง่ายเด้ออ่าโดยเป็นคนฮู้ผู้ดีเนาะ
โดย โดย
โดยขอลากันเด้อน้องลาเด้อโดยบ่าวจันขอลาก่อนเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
จ้าสบายดีโดยสู้ๆเนาะโดย
โดย
ก็โอเคพี่น้องเนาะ ก็ครอบครัวเพิ่นก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าสาวเพิ่นนี่บ่แม่นคนบ้านนี้เนาะถือว่ามาเอาลูกมาผัวแล้วก็มาอยู่นำลูกนำผัวเนาะ ก็ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็ ประมาณเท่าที่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย ผ้าแพรเพิ่นอันก็ผ้ากระตาดผ้ากระจาดเพิ่นก็ <laughs> เป็นเอาแพรขาดแล้วว่ากระเป๋าขาดเนาะกระสอบขาดพี่น้อง โดยก็ มีคือกันคือเพิ่นนี่อยู่กันสี่คน เนาะลูกสองเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ลูกชายหนึ่งหญิงหนึ่งเนาะกำลังเป็นแต่ฮักแต่แพงพี่น้องเอ้ย โดยก็ครอบครัวเพิ่นก็ อ่า คือที่ได้รับได้ชมเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังเลยเพิ่นว่าเนาะถือว่ามาก็มาขอ ส้นขอเซานำพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็ปลูกเรือนนี่ก็สร้างเรือนมาก็สร้างครอบครัวมานี่ก็ประมาณ สิบกว่าปีแล้วว่าซั่นเนาะโดยก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โดย คือว่าลูกผัวเพิ่นนี่บ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะไปเกี่ยวข้าวซอยป้าซอยลุงว่าซั่นเนาะโดย ภาพเฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย เนาะสภาพเฮือนซานเพิ่น ถือว่า แป้นผาเพิ่นก็เอาไม้เศษเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย ถือว่าสังกะสีเพิ่นนี่ก็ พากันเฮ็ดงานหาเงินเก็บได้เพิ่นว่าซั่นเนาะเพื่อสิได้อันสังกะสีแต่ละแผ่นมาเพิ่นว่าซั่น โดย นี่เด้พี่น้องเอ้ย กระต๊อบน้อยเนาะ โดย ก็อัน อยู่ที่นี่ก็บ่แม่นที่ตัวเองว่าซั่นเนาะเป็นที่ของปู่ของย่านั่นแหละ พี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้แบ่งได้ปันให้เนาะถือว่ามาก็ขอปลุกขอเซาขอส้นอยู่นำเพิ่นว่าซั่น โดยก็ สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นก็ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โดย ก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ มาฮอดนี้บ่าวจันก็ ต้องขอ เอ่อต่าวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดย ครับ จังใดก็ฝาก ช่องทางติดตามหรือว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจันนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่าวจันก็ต้องขอบคุญขอบคุณเนาะอันมื้อนี้เนาะ เงินทั้งหมดทั้งมวลของมื้อนี้ก็เป็นเงินของแม่ทวีจิตอยู่ทางฮ่องกงเนาะถือว่าเพิ่นฝากมาให้บ่าวจัน อ่าได้บ่าวจันให้บ่าวจันนี่ได้ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันก็ต้องขออวยชัยอวยพรให้แม่นี่มีจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้อง โดยก็ขอบมุกขอบใจแม่หลายๆเนาะที่ให้อ่าช่วยทุนในการ อ่าไปช่วยพ่อแม่พี่น้องเนาะมาสร้างมาทางช่องทางของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ อ่าสิ่งสำคัญทั้งหมดทั้งมวลก็คือพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหมดเนี่ยเนาะที่ให้การรับติดตามรับชม คลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวจันเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อโดยก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจันก็ต้องกล่าวคำลาก่อนเนาะมื้อนี้เนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ บ่าวจันสิขอกล่าวคำว่าสบายดี